กิจกรรมสดมนความเพียรพระก,กิ่งไพรีพินาศครั้งที่3วันที่3เดือนพฤษภาคม25 6 8บัดนี้เป็นวันที่ พฤษภาคม2568ที่ข้าพเจ้าอารุณีชุ่มจินดาขอถวายเสวนสวดสาธยายพระสูตรพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจาริยบูชาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกาบพระรัตนตาัยอระหังสัมมาสัมพุทโธพระวารพุทธังพระขวานตามพิวาเทมิสวาขาโตพระวาตาธโมธามังนมัสานิสปฏิปันโนพระวโตาสาวากาสังโคสังคังนามามิบทบูชาพระภัยรีพีนาตอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริเนิพุโตคุเนหิธรามาโนธานิปารามีหิจะทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธามังสังคังสรนังคโตปูเชมิรัตานาตายังธามังจะโลจะรามิสโสธินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักาวาเรสุอัตคันฉันตุเทวตาสัตธรรมมุนราชาสสุนันตุสักโมขะทางังสักเขกาเมจารูเปคิริสิขารา,ตาเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัเทจักาเมตารูวาคาหาเนเคหาวันทุ่มมหิเคเตพุมมาจยันตุเทวาชลาทารุสเมยคาคันทับพนาคาติดท่านตาสัน้นถึงเกยังมุเนวราานวัจนาสธาโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโอายามผ้าทันตาธรรมสวรนาการโอายามผ้าทันตาทมา นาการโรอายัมพระทันตาบวสวดปุพภพาคะณาการนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบวชสวดไตรสรัคมปาทะ พุทธังสระนังขะฉามิธรรมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยามปิพ <Sched ule enta> ุทธ <aj> ังสระนังขะฉามิทุติยามปิธรรมังสระนังขะฉามิทุติยามปิสังฆังสระนังขะฉามิตติยามปิพุทธังสระนังขะฉามิตติยามปิธรรมังสระนังขะฉามิตติยามปิสังฆังสระนังขะฉามิ บทสวด <LIAM> สัจจกิร ap ิยาคาถานัตทิเมสรนังอัญยังพุทโเมสรนังวรางเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปทานัตทิเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวรางเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสปทานัตทิเมสรนังอัญยังสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสปทาบทสวดติรัตนะปัตนามคาถา พุทธังนะเมรตตะภูตะสาริราจิตังธรรมังนะเมรตนะภูตะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรตนะภูตะสุสีลทิธิเอตังนะมเมติรตานังราตนาตายะยะวะหังสัมมาสัมโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยาตุยุตตะคูนาโยคาวะปะสปะวตังอสุมิตยมหิปิตเถวยะธาติทันเถเอกลงวินาตถิตระเัสมะสัมภเวนะโลเก กะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรรยามิสยังอติทุตสัทธังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันกะทัศจุปะลพบะนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตะายะนาเมหิเยวะชานาตายะสุวิสุตัอมิจมุ ัสตังมานาสิสุทธปะสาทฐา,านังบุญญาธิกานะมะสมมุตตมะพุณะภูมังทุกขาปามุจจะนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมาอภิปูชเนยยังนิพานสัชิกิริยายุปะสิยุปานิสัยยถถังสัมมากิเลสัม,มละโสทะนะสิทธิยาจะสาธูหิอัตากุสเลหุ ปะเสวนียางปาเนหิจาปิสระนังขมะนียะมีวะตัสสมาหิตังติรัตนังสระนังคตัมหะระตินทิวังคณะเนสุนามสะมานาปูเชมาจาปิสะสะตานสุปสันนะจิตตาตถานุปาริจาริยาสัทธารตาจาปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสาาสะจัตถาปิสุวัติโหนตุโยเจทธะธรรมวินัยยามหิปนามะ ประมาณนะภูโตโลกุตตะราพิสมยโยนิยาโตสุโคชังตัดโซปะตัดโสป,โปนิสยะจัยายะอะยมอะยมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาธกาโรนามการการสิทธิคาถา โยจักคุมาโมหมาราประกัตโทสาวังพุทุโธสุขโตวิมุโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชันตังมิไนยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิโลกสนาทันจะวินายกันจะตันเตจสาเตชยสิทธิโหนตุสพันตรายาจะวินาเสมนตุธโมทโชโยวิยตัสสัตถุสัเสสิโลกาสวิสุธิมาขังนิยานิโกธรรมสารธารีสาตาวโหสันติการโสดจินโนธรรมังวรันตังสิรสานามามิโมหะปภารัง โมหะปัทาลังอุปสรรดทาห่างตันเตจเสเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวเนวินาสะเมนตุสัทธมเสนาสุกตานุโคโยโลกาสปาปูปกิเลสเฉตาสันโตสยังสันตินนโยชโกจะสวากขาตธรรมมังวิธิตังกโรติสังคังวรันตังศิรสารนามีพุทธานุพุทธานสมศีรทิฏฐิงตันเตจสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุบทสวนนโมการ อัฏฐคถานโมอรหตโตสัมมาสัมพุทธสัมมาเหสีนโนนโมอุตตมธรรมมสัสวะขาตเสวเตนิทานโมมหาสังคสสปิวิสุทธสีและทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสารัตนตยาสสาทุกลงนโมโอม์มกาตีตัสสาตสาวัตถุติยาสปินโมกาาปภะเวนะวิคันฉันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัปทานโมกาลสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตเฉวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัม เอวัมเมสุตังเอกานสมยามพระควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณสัตถิงปจมาเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตูหิเทวตาเยพูเยนะสันนิปติตาโหนติพระควันตังทัศนายาพิขุสังคันจะอัตโขจะตุนนานสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิอิยังโขพระควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณสัตถิงปจมาเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตูหิ เทวตาเยุเยนะสันนิปติตาโหติพักวันตังทัศนายาภิคุสังคัญจะยานูนะมะยามปิเยนะพักวาเตนุปสังกมยามะอุปสังคมิตวะพักวโตสันติเกปเจกคาถาภาเสรยามาติอดโคตาเทวตาเสยยาถาปีนามะพระลววปบริโสดมิชิตังวะพาหังภาษาระยะภสษาริตังวะพาหังสัมมิชยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายิตาพักวะโตปุระโตปตุระหังสุ อตะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาาัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตวสันเกอีมังคาถังอาภาสิมหาสมาโยปวนสัสมาิง เทวกายาสมคตาอาคาตมหีมังธรรมสมัยยังทักิตาเยวะอราเชตาสังคันติอธโขปราเทวตาภควตโตสันตเกอีมังคาถังอภาสิิราภิขโบสมถหังสูจิตต์อัตโนโอชูกะมากังสูสารถิวเนตานีเคเหตวะอินทริยาเนรักันติพันธิตาติอธโขปราเทวตาภควโตสันตเกอีมังคาถังอภาสิเชตวะขีรังเชตวะปลีทางอินทขีรังโอหะจัมเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอธโขอ布拉เทวตาภควตโตสันตเกอีมังค ถังอภาสิเยเกจิพุทธันสนังคาตาเสนเตคเมสันติอปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปรีปูเรสสันติติอนาโขภควาพิขูอามันเติเยปูเยนะพิขวะพิขเวชาสัสุโลกธาตูสุเทวตาสันิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคัญจะเยปิเตพิขเวอะเหสุอตติธรรธานังอรหัานโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิพัคขวันตานังเอตัปบรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุนสยธาปิไมหังอตระหิเยปิเตพิขเวผวิสันติอนาคตัตสามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพัคขวันตานังเอตัปบรมเยวเทวตาสันนิปติตาผวิสันติสยธาปิไมหังอตระหิอาจิคิสสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตัาสุนาถาสาธุกังมนาสิทธิการธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตปิคูภควาโตปจัโสโส พรคควาเอตาททวโจะ สิโลกามนุกัสสามิยะธาภูมมาตัฏสิตายเยสิตาคิริขภรังปะหิตตาสมาหิตาปุทูสือหาวัสสลีนาโลมหันสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพินโยปจัสเตยตะวะวเนกัปิลาวัทเวตโตอมันตยสัทธาสาวเกสาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอัตปามกรโงสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหูยานาอมนุสานาทัสานังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัธาสตารินสตาริเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุง เปเกตันนันตมามัทคุงทิทสาสภาพ,พุทธะอหุงตันจสัสภังอภินญยา,ยาวาวคินวานาจักขุมา ตาตอมันตยิสัทธาสาวกเกศสาสนีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภาิกโวเยวหังกิริยสามิขิราหิอนุปปสโสสตาสหัสสาวยาขาภูมากับิรวัตวาอิทิมันโตชุดิมันโตวนว,นวนันโตยะสาสิโนโมทมานาภิกกรรมุภิกขุนันสมนติงวนางชาสาหัสสาะเหมะวตายะขานาน,าน,นันตวันิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกกรรมุภิกขุนันสมติงวนัง สตาคิราติสหัสายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสนโนมธมานาภิกกรมุงพิโคเนันสมิติงวานังอิเจเตโสราสหัสสายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสนโนมธมานาภิกกรมุงพิโคเนันสมิติงวานังเวสามิตาปจัสตายาขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสนโนมธมานาภิกกรมุงพิโคเนันสมิติงวานังกุมพิโรราชาคัทิโกเวปุรัสะนิเวสนังพิญโยนันสตาสหัสังยนีขานัง ปยืรูปสติกุมฮิโรราชาคฮโกโสอาคาสมติงวนางปริมาณจัตที่สังราชาทัตระโธภาษาสติขันทพนาอธิปติมหาราชยสสิโซปุตตาปิดัสสะพโหอินทนามามหาภลาอิทธ่มันโตชุดิมันโตวันวันโตยาสสิโนโมธมานาภิกามุงพิโคนันสมติงวนางทักคีนันจัตที่สังราชาวิรุณโธตับภาษาสติกุมพันธนาอธิปติมหาราชายสสิโซปุตตาปิดัสัะพโหอินทนามามหาลา อิทธิมันโตชุดิมันโตวันวันโตเยสัสสินโนมุทมานาภิกกรมุงภิกขุนันสมติงว่านางปัญจิมันจะที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคณาอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิดะัพพะวอินทนามามหัพลาอิทธิมันโตชุดิมันโตวันวันโตเยสัสสินโนมธทมานาภิกกรรมุงภิกขูนันสมติงว่านางอุนตระันจะที่สังราชากุเวโรตาภาษาสติยัคขณะอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิดะัพพะวอินทนามามหัพลาอิทธิมันโตชุดติมันโตวันวันโตเยสัสสินโนมนาิุง ปุริมังชิสังทตาราโททคินเนนาวิรุณหโกปชีเวนาไมรูปโวกุเวโรอุตระังทิสันจตตารโอเตจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาททัลมาณาอาทังสุวันเกาปิลบัทเวเตสัมมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสัทธามายากุเตนตุเวเตนตุตวิตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโโจะกินุมันฑุนีมันฑุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาริชิตาเสโนจักขัพโคนโรราชาชะโนสะโขอาคูปัญจัดสีโฌเจวะติมพารูสีอวัชสาเอเตจเนจราชนนโขััพาณ สาหาราชพานะุพิโมทมานาพิการมุงพิคูนันสมติงว่านางอาทาคุนาภาษานาคาเวสาลาสหัตชกากรรมพระรัศสตราอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาทตรรถาจะอาคาูาคาคาานาคายัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมติงว่านางเยนาคาราชเชสหัสหารันติทิพาธิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเวนะีวันมชาปตาจิตตาสุปานาอิติเตสนามัง พระยันตทานาคาราชานมาสิสุปนตโตเขมามังการสิพุธโธสันห,หิวจหิปะหยันตานาคาสุปนาสรารนณะมะกังสุพุทังชิตาวชิราหัตเทนะสมุทาอสุราสิตาภาตาโรวาสวัสเสเต,เตอิทิมนโตเยส,สัสนุกกะละกัญชามาหาพิสมะอสุราธานาเวขาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทจานณโมจีสหะสัตันจาริปุตตานันสเพโรจานามากาสันหิตวะผลินเสนาหูพัทธมุปาขมูลสยโยธานิพันธเตภิกขุนันสมิตริวนงัง อาโปจัตเทวาปัทวีเจเตโช วายูตถาคโมูรุณารุณาเทวาโสมจยาสาสหามีตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสโนทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันด้วนโตเยสสัโนมัทมานาภิกขามุงพิโคุนันสเมติงวะนังเวณทูจเทวาสาฮารีจะอาสมาจตุเวเยมาจันทสุปันิสาเทวาจันทามาคูปุระคิตาสุริยสุปันิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตานักคตานิปุระคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวัสุนังมัสโวเสโศสโกปาค้าโพลินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานันตตตตวันนนโโโอิิิมมชุ วันโตเยสัสสิโนมุธมานาภิกามุภิกขนันศเมตติงวะนางอาทาคูสหะภูเทวาชาลามิสิกขารีวาอริทกาเจโรชาจะอุมาปุพานิพานสิโนวัรุณาสหธรรมาจะัจจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนพระเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันโเถิดทิมันโตชุติมันโตวันวันโตเยสัสสิโนมุธมานาภิกามุภิกขนันศเมตติงวะนาง สมนามหาสมนาฯมานุษสามนุสุตตมาอิขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมนโนปทุสิกาอาทาคูหันรโยะเทวายเจจรโฮหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายเัสสิโนทัศเ,เตเตทัศธากยาสเพนานันตวเนโนอิธิมันโตชุติมันโตวณวันโตเยสสิโนมธมานาภิกามุงภิคูเนนสมติงิงวนังสุการุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาตะไคาหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธารมตาหารักขชาเมสกาเจสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัศเตเตทัศธากยาสเพนานันตวเน อิทธิมันโตชุดอิทมันโตวันวันมันโตยะสัตสินโนมรธรมนาภิกามุงภิกขุนนันสมิติงวนนางเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจะยะสัตสิโนลัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรรติโนอาคูอาทาคูปรานิมิตาทัศเศรษฐัตสักกายาสะเพนานันตวันิโนอิทธิมันโตชุดอิทมันโตวันวันมันโตยะสัตสินโนมรธรมนาภิกามุงภิกขุนนันสมิติงวนนาง สัทเถเตเทมานิกายาสเพนานันตวันโนนามันวเยนะอาคาชุมเยจันเยชาทิสาสหะปวุทธชาติมัคขีลังโอคตินนามนาสวรรคเขมโอคาตังนาคันจันทวะอสิตาติตังสุพมาปรมตโตจัปุตตาอิธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจัสระคาเสมตินวังสหัสภามโรกานังมหาพมามพิติทติอุปปะโนชุติมนโตภิสมากายโยยัสสิโสทัเสถอิสระอาคูปเจกัวสวัติโนเทเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกเมมราเสนะอภิการมีป สักันหัสามันทียังเอถาคันทัาพันธทางราเคนะพันธมุทโวสมันตาบริวารเรทามาวมุลจิทาโกจินังนิติธรรมหาเซโนกันหาเซนอเปศยีปานินาตาลมหาจะกรสลังกตวานะเพลระวังยะถาปัมุสโกมีโคทนาันโตสัวิชโกทธาโสปจุทาวัติสังกุโตอาสังยังวเสตันจะสัพังอภิญญายาวพินมาจักคูมาตโตอมันธิสัาสาวเกศาเสนลดเตมาลเสนสพภิกันตาเตวชนาทภิกขโวเตจะ อาตัปมามังกรงศตวาพุทธศสาสนาสนังวิเตาราเคหิปากามุงเนสังรมมปิชยุงสพเพว,วิชิตสังฆมาพยาติตายยสสิโนโมทันติสะโมทันติสหกูเตหิสาวกาเตชนเนสุตาติ บทสวดมังคละสุดตังเสวนาจะพารานังปัญทิตานังจจเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจจปุเพจกตาปุญญาตาอันตาสัมปันนิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาษิตาจะยาวาจะเอตัมมังคลมุตตมังมาตาเบตุอุปทานังปุตตาราุสังฆโหอนาคุลาจกรรมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตาการนันจสังฆโหอนาชานิกรรมานิเอตัมมังคลมุตตะมังอรติวิรติปาปาม ชปานาจะสัญโมอปมาโทจะทำเมสุเอตมังคารมุตตังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจการตันยุตาการเลนะธรรมสวานังเอตมังคารมุตตังขันตีจะโสวจะสตาสมนานันจทัศนังการเลนะธรรมาสักฉาเอตมังคารมุตตังตโปจะพระมจริยานจะอริยสัจจานัทศนังนิพานสัจฉิกริยาจะเอตมังคารมุตตังพุทธาโลกธรรมเมหิจิตังยัสานะกัมปันติ นักกรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตะวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทาโซถิงคันชันติตาเตสังมังคารมุตตมันติบวสวดร,รัตนะบริษ ยังกินจีวิตังอีทังวาหุรังวาสักเทสุวายังรัตนังปณีตังนัโนสมาอธิตถาคเตะอีธามปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุพยังวิราคะอมตังปณีตังยทาชกาสักยมุนีสมาหิตัวนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอีธามปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยามพุทธเศโวปริวันเนยิสุจินสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมโณนวิชาติอิทรมปิรรมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัทิโหนตุเยปุคละอัฏสัตตังปัสสะถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหณติเตทัคขิณายาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพราณีอิทามปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัทิโหนตุเยสุปยุตตามนิสาทันเหนะนิการมิโนโคตมัสาสนามหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัทธามุทานิพุติงคุชมานาอ เทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวังนันทีสัมภวังวิราชิตใจย,ยะเติเกภวิสมิงเตนะขีนะพีชา,าวิรูนหิฉันทานิพพันติทีราย,ยัธาย,ยามปทีโปอิธามบิเสงเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนสุบทสวสดธรรมบทสหัสวรร์ อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจจยันอิดัาราปรชาอัตตาทันตัสสะโปสัสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโณนะคันทโพณะมาโรสหามพรามุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตาทารูป,ปัสะชันตุโนบทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมีทางเตนะภควตาชาณตาปสัสตะอัรหาตาสัมมาสัมพุเทนะเอทาตุมเหมา อนุสะเวนะมาประมะปารายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปะทานีนะมาตากะเหตุมาณยะคะเหนะมาอากาพระปาริวิตเกนะมาทิฐินิชานะขันติยามาพัพพารูปตายะมาสามโนสมโนโนคันรุยะถาตุเมเหอัตานาวะชาเนยยะถาชาเนยยะถา อิเมเธมะอากุศลาอิเมธรรมะสาวัชะอิเมธรมะวินยูคารหิตาอิเมธมะสมมาตาสมาทินนาอหิตายาทุกขายาสังวตันติอัถะตุเมเหปะชะเหยยาทะเหยยาทายาถาตุมเหอะตะนาวะชาเนยาทะอิเมธรมะกุศลาอิเมธมะอนาวชะอิเมธรมะวินยูปัสสทธาอิเมธมะสมมาตาสมาทินนาหิตายาสุภายาสังวตันติอัถะตุเมเหอุปะสัมปะชะวิหะรยาถาติ บทสวดอุปเนยอุปะบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยยติชีวิตามมปปะปามายุงชฉูปานีตัสสานสันติตานาเอตังพยัมมรเนเปคาโนคุญญานิกกยิราธาสุขาวหานิอุปเนยยติ ชีวิตามัปปะมายังชรรูปณนีตัสะนสันติตานาะเอตังพยังมรเนเปคมาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโคโ,โยทะกายเยนณสังยมโมวจยะอุทาเจต,สตัสาตังตัาสเปตัาสะสุขายาโหติ ดังชีวามาโนปะกะโรติปุญญงธรโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงขัชติธรรมจารีสัพเพสังขาระอนิจาติยยถาปัญญายะปสติอัธานิพินทัติทุเขเอสามะโควิสุธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปสติอัธานิพิน ชาติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาานาตาติยถาปัญญายะปสติอัทนิพินทาติทุเขเอสามโควิสุทธิยาบสวดอปันนะกะชาดกอปันนะกฐานะเมเกทุติยังอาหุตะก,กิกาเอตัธัญายะเมทาวีตังคันเหอยยะอปันนะอปันนะกังพะหุง เวสารนังยันติปปะตานิวานีจะอารามารุขะเจตยานีมนุษาพยาตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขะปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสมันปัญญายปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขาสะจะอติกามังอริย จะอัดถังที่กลางทุกขูปะสามะคามินังเอตังโขสานังเขมังเอตันชนะมุตมมังเอตัสนสารณะมาคัมมะสัพพะทุขาปะมุจจตบิบทตสวดบทสวดผัด พัเทเถรตัดตากคาถาอาตีตังนาวาคะเมยยะนำปฏิคังเคอานาคาตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าติตีตมปะหีนันตังอปันตันจะอานาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล้าไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัญจุปันนันจะโยทำมังตถา,าตถา,าวิปัสติอสังหีรังอาสังกุปังตังวิธานะ มะนุครูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมในเนือเนืองให้ปลุกโรงเถิดอเชววกิจจะมาตับตังโกชัญญามราัาราางสุเวเพึ่ทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนัหีโนสังคารันเตนะมหาเสนนะามัญชุนาเพราะว่าคำผิดเพี้ยนกับมจุราชผู้เมสานเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริ วิหาริมาตาปิงอโหระตามะตันทิตังตังเวพาเทการะโตติสันโตอาจิคะเตมุนีติพะมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลบทสวดพินนะหะปัจเวกคณะปาถะชราธรรมัมมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้ พยาธิทำม,มัวมหิพยาถึงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะรม,มัวมหิมราณะอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิตปมาเปหิตนานาภาววินาภาโวว่าจะเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องผัดพ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกโกมหิกรรมทายาโท กรรม,มโยนิกรรมะพันโทกมมรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกระลิษามิกริยานาังวาปะปะ,ปะกังวาตัสทะทายาธาภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปะจเวขิปปะจจเวขิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน เบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหสัมปทางปุณณสัมปทานสพเเทวานุโมทันตุสภปสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัตธายสีนารักันตุสปทาภาวนามิรตาโหตุขันฉันตุเทวตาคาตาสัพุทธาพรัปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพสโส บทสวดเทวตาปฏิฐานะคาถาหั่นธรรมยังปฏิฐานะคาถาโยพนามเซยาเทวตาสันติวิหารวาสเนถุปิก ถูเปทะเรโพธิทะเรแต่หิงแต่หิงตาธรรมธาเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงกรงวนเตทายวิหารมันเดเรเทราจมัชชานวากาจักพิฆโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจักอิสราสปานภูตาสุภิตาพวันตุเตชลาภูชายเยปิจัอันทัสัมภวาสังเสทชาติอาทโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังปจจจเจตสเพป สัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังท่าตุจดังสตังธรรมโมธรรมธราจากักุคราสังโคโหงตุสมัคโควะอัธยะจะหิตายาจะอามเหรัคตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนโวุตินสป,ปาบุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตบทส่วสัพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภะนามะเซปุญญัสิิ ุณยสิทานิกตาตัสายานัญญานิกานิเมเตสันจภากิโนโหนตัวสตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทัยโยทิถาเมจารยาทิถาวาอันเยมัชัตะเวริโนสตานินทติงโรกัสมิงเตภูม,มิาจาตุโยนิกาปเจกะจากตุโวกาโรสังสารันตาภาวะภาวาพระเวยาตังเยปฏิฐานามมอนุโมทันตุเตสตยังเยจิตมัง นปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมมยาทินนานาปุญญานาอนุโมทานาเหตุนาสัพเพสตาสทาหุนตุอเวราสุชะสุขชีวิโนเขมันเขมาป,ปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ทข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวนอยู่เป็นสุข เสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราชนำรยด้วยการสัตยายบทสดมลพระสูตรพระปริระขพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพัยรีพีนาธโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวรวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้ง ขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิุกประการเทิน บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสดมนเจริญจิตภาวนาขอนอมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสดมนเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งพวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญ,ญาและเจริญด้วยจตุพิตรพรชัยทั้งสี่คืออายุวรณะะสุุขขเทอนนา กับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน